สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นนะให้ทุกคนนะคะเปิด Google ขึ้นมานะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะ แล้วก็เลือกลิงก์แรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ มาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลย ขออนุญาตปรับแต่งให้เป็นสีขาวนะคะ นี่ก็จะได้ชัดขึ้นนิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์เนาะ ก็เลือกไปที่ Facebook นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะ หาเป็นผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ จากนั้นให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเลือกครบแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเนาะ นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะ เอาเวลาเฉลี่ยของเราแค่1ชั่วโมงนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่6บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นเขียวอ่อนๆอย่างนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเนาะ ก็สามารถที่จะทำตามแบบขั้นตอนเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ที่เราสอนไปนะคะสำหรับใครสมาชิกใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเนาะ ก็มาเติมเงินกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกบริการอื่นๆนะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด2ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็คือการสแกน QR Code Wallet ทุกธนาคารนะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่10 บาทขึ้นไปนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะ มาเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet นะสำหรับใครที่ใช้แอป True Money Wallet เนาะเติมขั้นต่ำตั้งแต่10 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะคะ ต่อมานะคะที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์เนาะ นี่เลย ก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ทั้ง IG Facebook YouTube Twitter นะคะ TikTok นะคะ Telegram เว็บ Traffic Snapchat Discord ก็มีให้ครบหมดเลยนะ แล้วก็มีการรวบรวมบริการที่รวดเร็วให้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด2ช่องทางด้วยกันก็คือ Facebook กับ TikTok นะคะ นี่ ตรงนี้ก็คือราคาต่อยอด 1,000 นะคะ สีส้มๆนี้นะคะ ส่วนสีเทาๆออกดำๆนี้ก็คือขั้นต่ำซื้อขั้นต่ำถึงสูงสุดนะคะ แล้วก็มีเวลาเฉลี่ยให้ด้วยนะ แล้วตรงนี้สามารถคลิกคำดูเพื่อดูคำอธิบายได้เลยนะคะ ก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะ ต่อมาตรงประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็มาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีให้ทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือนะคะ แล้วก็สถานะออเดอร์นะก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดมีออเดอร์ไหนที่ถูกยกเลิกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหายไปไหนนะ เงินไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่จะคืนเข้าสู่ user ของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะทางตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินนะสำหรับใครที่มีปัญหาเว็บ bug หรือว่าอยากเร่งออเดอร์ของตัวเองเติมเงินแล้วเงินไม่เข้านะคะ สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนะคะหรือ Affiliate นั่นเองเพียงแค่ Copy link ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาลองใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะรับค่าคอมมิชชั่นทันที 5% นั่นเองจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะย้อนกลับดูหน้าโปรไฟล์ของเราดีกว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ มีผู้ติดตามอยู่ทั้งหมด3คนนะ ลองขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมจาก 3 คนตอนนี้เพิ่มมาเป็น 71 คนแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้บริการแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์และเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ